สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเฟสฟี่อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเฟสจะ แถมแถมแถม นะคะ หนังสือรุ่นอนุบาล ก็คือจะมารีวิวหนังสืออนุบาลในโรงเรียนอำไพพิทยานะคะ ตอนนี้เฟสได้อยู่โรงเรียนมหาไทยศึกษาเมืองพลนะคะ เป็นโรงเรียนที่คนเยอะแล้วก็ติดอันดับคนเยอะในประเทศไทยด้วยนะคะ 1,200 กว่าคนนะคะ ติดอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ผอ.เล่าให้ฟังเนาะ นี่เลยจะเป็นนี่เลยนะคะ โรงเรียนอำไพพิทยานะคะ อันนี้รุ่นที่15นะคะ อันนี้ก็คืออนุบาล เท่าไหร่ อนุบาล3นะคะ จะขึ้นป.1 แล้ว นี่ก็จะเป็นรูปถ่ายจบป.3 นะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นความทรงจำนะคะ ขึ้นป.1 มาไม่ได้ดูเลยค่ะ แต่ได้ดูตอนขึ้นป.5 ปัจจุบันเลย อันนี้นะคะเป็นผอ.ประจำโรงเรียนนะคะผอ.ชื่อว่านางสาวสุน บุญสิรินะคะ บุญสิริประชากูลนะคะจำชื่อผอ.ได้แม่นเลยนะคะ เพราะผอ.คนนี้แบบ เป็นรักมากๆเลยอะแล้วไม่อยากจากโรงเรียนนี้ไปด้วยนะประเด็นอะแต่ก็ต้องจาก ตอนนี้ก็ไม่ได้ลืมโรงเรียนนี้นะคะ ก็ยังรักและผูกพันกับโรงเรียนนี้เช่นเคย ส่วนนี้เป็นครูประจำชั้นเฟสเองนะคะทุกคน ชื่อครูเกตมณีนะคะ จะพูดยังไงดีอะครูก็ใจดีในแบบของครู แต่สำหรับคนอื่นก็จะมองว่าแบบ ครูใจร้ายอะไรแบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ดูนะแป๊บนึงนะคะทุกคน มืดมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเฟซขอเปิดไฟ โอเค เปิดไฟก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อาจจะมืดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะปรับแฟลช อันนี้ก็จะเป็นหน้าคุณครูเกตมณีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นครูระดับชั้น <laughs> อนุบาล3นะคะ อันนี้อนุบาล1นะคะ นี่อนุบาล1ชื่อว่าครูลิลลี่นะคะ ครูลิลลี่น่ารักมากเลย ลิลลี่หรืออะไรอะ น่าจะลิลลี่นะคะ ถ้าเฟซจำไม่ผิด ถ้าเฟซจำผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ดูครูลิลลี่นะคะ ส่วนนี้ครูเกตมณีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นครูประจำชั้นของเพื่อนสนิท10ปีของเฟซนะคะ ชื่อว่าคุณครูเพนวิกานะคะ ส่วนครูคนนี้นะคะ น่าจะเฟซน่าจะลืมไปแล้วหรอก คุณครูปริชาตินะคะ โสบานบัวนะคะ ส่วนครูคนนี้จะเป็นครูใหม่นะคะ คุณครูชื่อว่าสุภัตรานะคะ มะลิ สุภัตรามะลิ อันนี้ครูนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของเฟซเองนะคะทุกคน อันนี้เป็นฝาแฝดนะคะ นี่เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นไนท์ อันนี้ก็จะเป็น ลืมแล้วอะเศรษฐีไหมวะ ไม่น่าจะใช่นะคะ ส่วนเพื่อนผู้หญิงก็อันนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเพื่อนเฟซอีกนะคะ คนนี้ชื่อ อะไรวะ คนนี้ชื่อเต็งหนึ่ง ส่วนคนนี้ชื่อว่าโฟกัส คนนี้ชื่อว่าออโต้ ส่วนคนนี้ชื่อว่าไตเติ้ลนะคะ อ้าวไม่ใช่ ไตเติ้ลอยู่ไหนวะ อันนี้เป็นแฝดของคนเมื่อกี้นะคะ คนแรกเนาะ อันนี้เป็นออโต้ ส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไตเติ้ล ทามี่ อันเดอร์ แพมแพม จำได้แค่นี้จริงๆมันนานมากๆเลยนะคะ 5 ปีที่แล้วแล้ว อันนี้จะเป็นพิซซ่า เป๊ปซี่ อะไรนะ ข้าวหอม อันนี้ข้าวหอม ส่วนนี้ก็ เย้ เจ้าของช่องเองนะคะ เจ้าของช่องเฟซฟี่ ปุณดาบุภาลา อันนี้คนนี้ชื่อว่าเฟสนะคะ เป็นคนที่สวยที่สุด <laughs> ล้อเล่น ส่วนนี้ อันนี้ชื่อว่าน้องวิวนะคะ วิวตัวจิ๋วมากๆเลย ส่วนอันนี้นะชื่อออมนะคะ เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่ป.1 อนุบาล 3/2 นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่เราไปเที่ยวกับคุณครูเกตมณีนะคะ ไปเที่ยวกับโรงเรียนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นรูปเฟซหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปห้องเฟซหมดเลย ก็หมดแล้วนะคะทุกคน ก็จะมารีวิวเฉยๆนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ก็ยังคิดถึงคุณครูและผอ.ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ผอ.ได้ย้ายโรงเรียนหรือยังก็ยังไม่ได้ย้ายนะคะ ก็ติดตามข่าวสารโรงเรียนอำไพเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เฟซขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย